อากาศร้อนร้อนร้อนจังเลย
ใช่ร้อนมากเลยวันนี้
ร้อนมากเลย อ้าว เข้าสู่รายการเราแล้วนี่นา
ใช่แล
สวัสดีค่ะ
้วสวัสดีค่ะ
พบกับรายการแฉแต่วันร้อนมากเลย
แต่วัน
วันนี้นะคะ เราจะมาแฉใครนะคะ คุณน้ำหวานแฉใครดีคะวันนี้
โอเคค่ะ
ขอแซ่บๆเลยนะคะ
นึกก่อนนะคะแบบว่าเป็นคนใกล้ตัวแล้วกัน ก็น้องกอไก่น้องกอไก่เป็นยังไงอะคะ
กอไก่เหรอคะที่เธอไม่ค่อยสวยมากใช่ไหมคะชอบโดนเพื่อนว่าตลอดเลยเธอชอบเปิ่นใช่ไหมอะใช่ไหมใช่คนนี้ไหม
ไม่ เจ้า อ๋อใช่ค่ะก็คือมีอยู่เรื่องวันหนึ่ง
ว่าอะไรดี
เธอบอกว่าเธอคัน
ตายแล้วคันคันเหรอคะคันมันมีหลายอย่างมากเลยนะคะท่านผู้ชม
ใช
คันอะไรอะคะ
่ เธอบอกเธอชอบใช้หวีด ใช้
ทำไมเธอไม่ใช้ที่โกนล่ะคะที่ของผู้ชายก็ได้หวีดอ๋อหวีดยังดีนะคะที่เป็นกล่องโฆษณาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะไม่รู้ว่าไปทำอะไรต้องไปถามเจ้าตัวเอง
เราก็อยากรู้เหมือนกันนะคะน้องกอไก่ใช้หวีดทำอะไรนะคะต้องติดตามกันนะคะ ส่วนของดิฉันนะคะ เธอมีนามว่าน้องนอค่ะนอนอนอ
ใครอะคะน้องนอ
อยากรู้ใช่ไหมคะน้องนอนี่นะคะเธอก็เป็นเด็กเรียนดีนะคะทำตัวใสๆแอ๊บแบ๊วนะคะแต่เวลาเลิกเรียนเธอต้องโชนชายมารับอ่ะ เป็นไงคะแรงไหมใสๆนะคะเธอชอบผู้ชายไปเลี้ยงเธอบ่อยๆอะค่ะแล้วก็ชอบอัพรูปขึ้น status เฟซบุ๊กตลอดเลยซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบเหนือคำบรรยายมากเลยอะใช่ค่ะน้ำหวาน
จริงเหรอคะ ก็จะอัพประมาณว่า
แซ่บนะคะ
กินจนท้องแตกอยู่แล้วนะ
ใช่ แล้วก็บอกกินไม่พออิ่มอย่างนี้ใช่เลย
จะกินหมดไหม
เรื่องของเรามีแต่แซ่บๆทั้งนั้นเลยนะคะท่านผู้ชม เธอจะเป็นใครเหรอคะน้องนอ ติดตามค่ะ
ใช่ค่ะแล้วคนต่อ
น้ำหวานมีใครไหมคะ
มีค่ะคนต่อไปน้อง มอค่ะ น้องมอนะคะเป็นคนที่ ที่ชอบเดินทางค่ะ
ตายตายไปไหนคะต่างประเทศเหรอคะ
ไปต่างจังหวัดค่ะ
แค่ไหนคะไกลยะลาปัตตานีหรือเปล่าคะ
ก็แค่แถวเนี้ยค่ะสระบุรีอะไรอย่างเงี
ไกล้มากเลยค่ะ
ย ไปทีก็หลายวันนะคะแต่แบบไปที่สิบวันเลยค่ะ แล้วก็บางทีก็จะ อีตอนไปนี่สวยมากจัดเต็มกรีดตาอายไลเนอร์ครบ แต่อีตอนที่จะมาเรียนนี่หัวฟูฟ่องเลยค่ะ
เต็มเลยใช่ไหมคะ
มาเรียนสายทุกวัน เพราะอะไรก็ไม่รู้อะค่ะ ตื่นแต่เช้ามืดไม่รู้ทำอะไร
อย่างนี้เรียกได้ว่าสวยต่อหน้าผู้ชายแต่โทรมต่อหน้าเพื่อนผู้หญิงใช่ไหมคะน้ำหวาน
ประมาณนั้นนะคะ ไม่อยากจะเมาเลยอ่ะ
สนุกสุดเลยค่ะน้องคนนี้ต้องมั่นหน้ามากแน่ๆเลยอ่ะ
ที่สุดค่ะ
มาพบกับเรื่องของ คนต่อไปนะคะมีนามว่าน้องปอปาค่ะปอปานะคะเธอเป็นเด็กร่างเล็กนะคะเรียกว่าเตี้ยที่สุดของกลุ่มเลยก็ได้นะคะ
เหมือนหมากระเป๋าอะค่ะ
จะว่าไปนะคะเธอชอบปากร้ายค่ะรู้ทุกเรื่องจริงค่ะทุกเรื่องจริงใช่ไหมคะน้ำหวาน
รู้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องของตัวเองค่ะ
ค่ะมันเป็นแบบนี้นะคะสัจธรรมของชีวิตมนุษย์นะคะ
ใช่ค่ะ
เธอนะคะ ชอบเดินทางเหมือนกันค่ะ
ใช่ค่ะ ชอบเดินทางไปทะเลค่ะ ไปให้น้ำซ้อหิน
ค่ะ ชอบไปบ่อยมากเลยค่ะโดยเฉพาะหัวหินนี่เธอชอบมากเลยเราก็ไม่รู้นะคะเธอไปทำอะไรหรือมีอะไรดีนะคะ
อ๋อ ท่าเด็ดของเธอคือสับศอกค่ะ
เจ็บจังเลยอ่ะไม่อยากคิดเลยนะคะถ้าโดนสับสองจะเป็นยังไงนะคะ
เหมือนกันอะไรวะและยังไม่หมดนะคะ
แล้วยังไม่
แค่สับศอก ไม่ใช่หมดแค่สับศอกนะคะ ก็มีไปทะเล ไปทะเลอะไรแค่สิบบาทอ่ะค่ารถแค่สิบบาททะเลที่ไหนอ่ะ
ใช่ค่ะถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะเธอชอบไปทำอะไรได้ข่าวว่าเธอชอบไปให้นะ
มันมาแล้ว
นะ
ต่อต่อ
คะ
เมาต่อเลยค่ะ
ใช่เรื่องของเราเยอะมากเลย
นอกจากนอกจากจะชอบโดนสับสอกแล้วยังชอบไปโดนน้ำซอหินอีกด้วยนะคะ
ใช่
ทำนี่อะไรกันอ่ะ
มีอีกนะคะมีอีกนะคะ น้องกอไก่คนนี้เด็ดสุดค่ะเด็ดมากๆเลยพลาดไม่ได้นะคะได้ข่าวว่าเธอมีแฟนทะเลาะกันบ่อยค่ะเธอชอบต่อยผู้ชายค่ะ จริงหรือไม่ผู้ชายเธอต่อยผู้หญิงเธอต่อยผู้ชายน่ากลัวนะคะแล้วผู้ชายจะเป็นยังไงล่ะคะต้องไปติดตามดูกันค่ะ
เธอเพอเผลอเธอตัวใหญ่กว่าแฟนเธออีก
ใช่สงสัยมากเลยนะคะผู้ชายเธอจะเป็นยังไงเนาะน่าสงสารจริงๆเลยค่ะน้ำหวาน
จริงๆค่ะ วันนั้นได้เย็น คุยโทรไปหาผู้ชาย โทรไปบอกว่า
เด่นมากเลยนะคะคนนี้
เด็ดมาก วันนะมึงมาเลยมึงมาเลย ตอนนี้กูอยู่มองมาเลยมึงมาต่อยกูเลยมา เป็นไงล่ะ แมนไหมล่ะ
เธอแมนมากเราก็สงสัยนะคะเธอแปลงเพศมาหรือเปล่าเรายังสงสัยกันทุกวันนี้เลยค่ะ
วันนั้นกามขึ้นกามใหญ่มาก
แต่เธอมีนมนะคะ เธอมีมีเยอะด้วย
แต่กล้ามใหญ่
ค่ะ วันนี้เราเมาส์ก็สนุกมากเลยค่ะน้ำหวาน
ใช่ค่ะ
คงจะหมดเรื่องเล่าไว้เพียงเท่านี้แล้วแหละ เสียดายจังเลยเวลาก็จะหมดแล้วน้ำหวานยังไงดีอ่ะ
ก็ต้องคงต้องปิดรายการแล้วล่ะค่ะ
ใช่ค่ะต้องปิดรายการแล้วค่ะต้องลาท่านผู้ชมไปด้วยตอนนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพี่ขอ